Part 1 Married Indian Woman S Secret Relationship with Neighbor in Los Angeles Deadly True Crime Documentary ค่ำคืนนั้นอากาศในลอสแอนเจลิสเย็นกว่าปกติเล็กน้อย แสงไฟจากถนนส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่างห้องครัวอย่างอึมครึม เสียงรถยนต์แล่นผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนพยายามหนีอะไรบางอย่าง กลิ่นหอมของแกงอินเดียลอยฟุ้งไปทั่วอพาร์ตเมนต์เล็กๆแห่งนี้ อัญญาหญิงอินเดียวัย 30 ต้นๆกำลังยืนคนหม้อแกงด้วยสีหน้าลังเล เธอเป็นภรรยาของวิศวกรชาวอินเดียที่เพิ่งย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่ลอสแอนเจลิสได้ไม่ถึง2 ปี ชีวิตสมรสของเธอดูสมบูรณ์แบบภายนอกแต่ภายในเต็มไปด้วยความว่างเปล่า สามีของเธอทำงานหนักจนแทบไม่มีเวลาแม้แต่จะสบตาเธอ เสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆบนเคาน์เตอร์ทำให้เธอสะดุ้ง หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมชื่อที่ไม่ควรปรากฏต่อสายตาใคร อีธานเพื่อนบ้านห้องข้างๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เธอกวาดตามองรอบห้องราวกับกลัวว่าจะมีใครเห็น มือเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะกดเปิดข้อความ คืนนี้เจอกันหลังอพาร์ตเมนต์เดิมนะ ตัวอักษรสั้นๆ แต่กลับทำให้ร่างกายเธอร้อนเผาอย่างประหลาด อัญญาหลับตาแน่นเหมือนพยายามข่มเสียงภายในใจ แต่ความลับนี้ได้ฝังรากลึกลงไปนานเกินกว่าจะถอนออก เธอพบกับอีธานเมื่อ6 เดือนก่อนในลิฟต์เก่าของอาคาร รอยยิ้มอบอุ่นของเขาทำให้เธอรู้สึกเป็นคนที่มองเห็นอีกครั้ง เขาต่างจากสามีเธออย่างสิ้นเชิงอบอุ่นเป็นกันเอง และใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย ทุกครั้งที่เขาถามว่าเธอสบายดีไหมเธอกลับรู้สึกเหมือนหัวใจได้รับการโอบกอด แต่ทุกการนัดพบก็เหมือนมีเงามืดติดตามอยู่เสมอ อัญญาไม่เคยเล่าความสัมพันธ์ลับนี้ให้ใครฟังแม้แต่เพื่อนสนิทในอินเดีย ความผิดชอบชั่วดีและความต้องการส่วนลึกของเธอขัดแย้งกันทุกคืน เสียงกาน้ำเดือดดังขึ้นทำให้เธอสะดุ้งกลับสู่ความจริง เธอปิดเตาอย่างลนลานมือเย็นเฉียบจนแทบจับอะไรไม่มั่น ความคิดวงเวียนอยู่ที่ข้อความในโทรศัพท์เพียงประโยคเดียว เมื่อเสียงประตูหน้าห้องดังขึ้นเธอรีบซ่อนโทรศัพท์ไว้ใต้ผ้าเช็ดจาน สามีของเธอเดินเข้ามาด้วยใบหน้าล้า และกระเป๋าเอกสารหนักอึ้ง เขาพูดเพียงสั้นๆว่าวันนี้เหนื่อยมากก่อนจะทิ้งตัวลงบนโซฟา เธอยิ้มจางๆ และยกอาหารไปวางตรงหน้าเขาเหมือนภรรยาที่ดีทุกคน แต่ในใจกลับเต้นแรงด้วยความรู้สึกผิด และความตื่นเต้นที่ไม่อาจระงับ หลังจากสามีหลับไปเธอค่อยๆสวมเสื้อคลุม และหยิบโทรศัพท์ออกมาอีกครั้ง ข้อความใหม่จากอีธานรออยู่แล้ว ฉันรออยู่แล้วอย่าช้า อัญญาหายใจเข้าลึกๆแล้ว แง้มประตูออกอย่างเงียบที่สุด เสียงลมกลางคืนพัดกระทบใบหน้าทำให้เธอขนลุกซู่ บันไดเหล็กด้านหลังอาคารส่งเสียงอีดอาดทุกครั้งที่เธอก้าวลง เธอกวาดตามองรอบๆสนามหญ้าด้านหลังเงียบกว่าปกติจนน่ากังวล อีธานยืนอยู่ใต้ไฟถนนที่กระพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ เงาของเขายาวเหยียดทอดลงบนพื้นซีเมนต์เหมือนเส้นแบ่งเขตลับๆ เขายิ้มเมื่อเห็นเธอแต่ดวงตากลับมีประกายบางอย่างที่เธออ่านไม่ออก เธอมาช้าไปหน่อยนะเสียงเขาแผ่วเบาแต่กดดัน อัญญาก้มหน้าเหมือนเด็กที่ถูกจับได้ว่าทำผิด เธอพยายามพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันต้องระวังไม่อยากให้ใครสงสัย เขาก้าวเข้ามาใกล้จนกลิ่นน้ำหอมผสมกลิ่นบุหรี่จางๆอบอวลรอบตัวเธอ หัวใจเธอเต้นรัวอย่างห้ามไม่อยู่ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึง เขายื่นมือมาแตะเส้นผมของเธออย่างอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยอำนาจ เธอรู้ไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ คำถามนั้นเหมือนมีดคมกริบที่กรีดลงกลางอกเธอ แต่เธอกลับไม่ถอยห่างราวกับถูกพันธนาการด้วยแรงดึงดูดประหลาด เธอหลับตาลงเพียงเสี้ยววินาทีก่อนเสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมมืด อัญญาหันขวับไปทันทีดวงตากวาดมองเงาร่างเลือนลางที่เคลื่อนไหวอยู่ห่างออกไป ลมพัดแรงขึ้นจนเสียงใบไม้เสียดสีกันเหมือนเสียงกระซิบจากใครบางคน อีธานจับมือเธอแน่นเหมือนจะบอกว่าอย่ากลัว แต่ความรู้สึกเย็นวาบแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอเหมือนลางร้ายที่กำลังใกล้เข้ามา เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากและกระซิบเสียงสั่น มีใครตามเราอยู่หรือเปล่า แสงไฟขณะนกระพริบแรงขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะดับลงชั่วขณะ ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิทจนหัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่ววินาที แล้วเสียงโลหะกระทบพื้นก็ดังขึ้นข้างหลังอย่างเฉียบพลัน Part 2 My Indian Woman S Secret Relationship with Neighbor in Latten's Deadly True Crime Documentary เสียงโลหะกระทบพื้นอย่างสะท้อนก้องอยู่ในหูอัญญา เธอหายใจติดขัดเหมือนนอกถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็น อีธานหันไปมองทางเสียงด้วยสายตาแข็งกร้าวและระแวดระวัง เงามืดข้างรั้วไม้ดูเหมือนมีคนยืนซ่อนอยู่จริงๆ อัญญาขนลุกซู่จนผิวหนังชาไปทั้งแขน เสียงฝีเท้าล่าถอยช้าๆเหมือนจงใจให้พวกเขาได้ยิน เธอหันไปสบตาอีธานใบหน้าเขานิ่งผิดปกติ กลับเข้าห้องก่อนดีกว่าเสียงเขาเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน อัญญาพยักหน้าทันทีเหมือนเด็กที่เชื่อฟังโดยไม่คิดมาก แต่ขณะก้าวกลับเธอสังเกตเห็นวัตถุเล็กๆตกอยู่ตรงพื้นซีเมนต์ เป็นกุญแจเล็กเก่าขึ้นสนิมมีพวงกุญแจโลหะสลักตัวอักษร H เธอหยิบขึ้นมาอย่างลนลานก่อนยัดใส่กระเป๋าเสื้อคลุม หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกำลังซ่อนหลักฐานการฆาตกรรมทั้งที่ยังไม่เกิดขึ้น พวกเขารีบเดินขึ้นบันไดเหล็กกลับไปยังชั้นของตัวเอง เสียงอีดอาร์ตของบันไดดังลั่นในความเงียบเหมือนตอกย้ำความผิด เมื่อถึงหน้าประตูห้องอีธานโน้มตัวเข้ามากระซิบ อย่าเล่าเรื่องคืนนี้ให้ใครฟัง น้ำเสียงเขาไม่ได้อ้อนวอนแต่เต็มไปด้วยคำสั่งที่ทำให้ขนลุก อัญญากลืนน้ำลายยากเย็นและพยักหน้าอย่างหวาดหวั่น เธอปิดประตูห้องช้าๆก่อนเอนหลังพิงบานไม้เย็นเยียบ เสียงกรนเบาของสามีดังมาจากโซฟาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่เธอกลับยืนตัวแข็งราวกับยังถูกจับจ้องจากสายตาลึกลับ รุ่งเช้าฟ้าลอสแอนเจลิสถูกปกคลุมด้วยหมอกควันบางๆ กลิ่นกาแฟจากร้านชั้นล่างลอยมาตามช่องหน้าต่าง อัญญาตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกหนักอึ้งในอก เธอเอื้อมมือไปคว้ากุญแจเก่าที่ซ่อนในลิ้นชักข้างเตียง แสงแดดส่องกระทบจนเห็นรอยสนิมเป็นจุดสีน้ำตาลเข้ม ตัวอักษร H บนพวงกุญแจดูเหมือนจะมีรอยขีดข่วนเพิ่มขึ้น เธอไม่เข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับใครหรืออะไร แต่ลึกๆเธอรู้ว่ากุญแจนี้ไม่ควรอยู่ในมือเธอเลย ระหว่างที่เธอกำลังจ้องกุญแจเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น หัวใจเธอหล่นวูบเหมือนจะทะลุลงไปถึงพื้น สามีเธอเดินไปเปิดประตูพบเจ้าของอพาร์ตเมนต์ยืนอยู่ ชายแก่ร่างผอมใบหน้ามีรอยเหี่ยวย่น และดวงตาที่ไม่เคยยิ้ม เขาพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำว่ามีคนร้องเรียนเรื่องเสียงเมื่อคืน สามีเธอมองอย่างงุนงงก่อนหันไปทางอัญญา เธอยิ้มแห้งๆแล้วรีบก้มหน้าหลบสายตา เจ้าของอพาร์ตเมนต์เหลือบมองเธอเพียงเสี้ยววินาที สายตานั้นเหมือนรู้ความลับบางอย่างที่ไม่ควรเปิดเผย เมื่อประตูปิดลงอัญญารู้สึกเหมือนมีใครเอามีดมากดไว้ที่คอ เธอหอบหายใจทีๆเหมือนจะขาดอากาศ ตลอดทั้งวันนั้นเธอไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้เลย ทุกเสียงฝีเท้าในทางเดินทุกเงาที่สะท้อนบนกระจกล้วนทำให้เธอสะดุ้ง ตอนเย็นขณะเธอกำลังซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเธอเห็นร่างคุณตา ชายคนหนึ่งในชุดแจ็คเก็ตดำยืนอยู่ปลายทางเดินแผนกนมสด เขามองเธอเพียงเสี้ยววินาทีก่อนหันไปอีกทาง เธอรีบก้าวเดินเร็วขึ้น แต่กลับรู้สึกว่าถูกตามตลอดเวลา เมื่อถึงแคชเชียร์เธอหันกลับไปอีกครั้ง แต่เขาหายไปแล้ว หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะทนไม่ไหว คืนนั้นฝนตกหนักเสียงหยดน้ำกระทบหน้าต่างดังก้องในห้องมืด อัญญานอนไม่หลับเธอนั่งกอดเข่ามองกุญแจเก่าในมือ แสงฟ้าแลบวาบขึ้นทำให้เธอเห็นรอยขีดข่วนชัดเจนกว่าเดิม ตัวอักษร H ไม่ใช่แค่สลักแต่เหมือนถูกขุดใหม่ๆ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอสั่นอย่างแรงจนเธอสะดุ้ง ข้อความจากเบอร์ที่ไม่รู้จักปรากฏขึ้นบนหน้าจอ กุญแจนั้นไม่ใช่ของเธอวางมันกลับที่เดิมซะ เลือดในกายเธอเย็นวาบจนมือแทบปล่อยโทรศัพท์หล่น เธอส่ายหน้าช้าๆเหมือนไม่อยากเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง เสียงฝนยังคงตกหนักแต่กลับแผ่วเบาลงในหูเธอ ทุกอย่างรอบตัวดูบิดเบี้ยวเหมือนกำลังฝันร้าย เธอรีบวิ่งไปห้องน้ำล็อกประตูแน่นแล้ว เปิดน้ำก๊อกให้ดังกลบเสียงหัวใจ ในเงาสะท้อนบนกระจกเธอเห็นตัวเองซีดเซียวเหมือนคนไม่เหลือวิญญาณ กุญแจเก่าถูกวางไว้บนอ่างล้างหน้าเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กำลังจ้องตอบ เธอยกมือขึ้นปิดปากกลั้นเสียงสะอื้นที่แทบจะหลุดออกมา ในห้วงวินาทีนั้นเองเสียงเคาะประตูห้องน้ำก็ดังขึ้น3 ครั้งติดกัน Part 3 My Indian Woman S Secret Relationship with Neighbor in Latons Deadly True Crime Documentary เสียงเคาะ3 ครั้งดังสะท้อนในห้องน้ำแคบและอับชื้น อัญญาตัวแข็งเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ล่องหนที่บีบรัดทั้งร่าง หยดน้ำจากก๊อกไหลกระทบอ่างดังติ่งๆเหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่ง เธอหายใจสั้นทีจนอกเจ็บราวกับปอดถูกบีบแน่น มือเธอสั่นจนแทบถือกุญแจในอ่างไม่ไหว เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงจนบานประตูสะเทือน อัญญาปิดปากกลั้นเสียงร้องน้ำตาไหลรินไม่หยุด ทันใดนั้นเสียงสามีดังขึ้นจากอีกฟาก อัญญาเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เธอสะดุ้งจนหัวใจแทบหยุดเต้นรีบเช็ดน้ำตาอย่างลนลาน เสียงเขาดังตามมา เปิดประตูสิฉันได้ยินเสียงแปลกๆ อัญญามองกุญแจเก่าที่นอนอยู่ในอ่างราวกับมันกำลังหัวเราะเยาะ เธอคว้ามันขึ้นมายัดใส่กระเป๋าเสื้อคลุมอย่างลนลาน มือเธอหมุนลูกบิดช้าๆก่อนแง้มประตูออก สามียืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล เธอร้องไห้เหรอเกิดอะไรขึ้น เขาถามด้วยน้ำเสียงจริงใจ อัญญาส่ายหัวอย่างรวดเร็วแสร้งยิ้มจางๆ ไม่มีอะไรแค่เวียนหัว สามียกมือแตะไหล่เธอเบาๆ แต่เธอกลับสะดุ้งเหมือนถูกไฟช็อต เขามองตาเธออย่างแปลกใจก่อนพยักหน้าแล้วเดินกลับไปที่โซฟา อัญญาหลับตาลงชั่วครู่สูดหายใจลึกแต่ความกลัวไม่ลดลง คืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอนเลยแม้แต่นาทีเดียว ทุกเสียงลมทุกการสั่นของหน้าต่างเหมือนคำเตือนลึกลับ รุ่งเช้าอัญญาตัดสินใจหาคำตอบเรื่องกุญแจให้ได้ เธอเดินไปเคาะประตูห้องอีธานดวงใจเต้นแรงราวจะระเบิด ประตูเปิดออกช้าๆกลิ่นบุหรี่และน้ำหอมผู้ชายลอยออกมา อีธานยืนอยู่ในเสื้อยืดสีดำดวงตาแดงคล้ำเหมือนไม่ได้นอน มีเรื่องอะไรเขาถามเสียงทุ้มต่ำและไม่เป็นมิตรเหมือนเคย อัญญากุญแจขึ้นมาโชว์ฉันเจอมันเมื่อคืนเธอรู้จักหรือเปล่า อีธานชะงักไปชั่ววินาทีดวงตาเขาหลบเลี่ยงแล้ว หัวเราะเบาๆ ของเก่าไม่สำคัญหรอกทิ้งไปเถอะ แต่แววตาเขากลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกที่ไม่อาจปิดบัง อัญญารู้สึกเหมือนมีกำแพงหนาขึ้นมากั้นกลางทันที เธอถามเสียงสั่นแล้วใครส่งข้อความมาหาฉันเมื่อคืน อีธานขมวดคิ้วทันที ข้อความอะไร เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาแต่ข้อความหายไปแล้ว หน้าจอว่างเปล่าเหมือนไม่เคยมีใครส่งมาเลย หัวใจเธอเย็นวาบเหมือนถูกเหวี่ยงลงเหวลึกในพริบตา อีธานจ้องเธอด้วยสายตาคมกริบ เธอกำลังจินตนาการไปเองหรือเปล่า เสียงเขาเย็นชาจนทำให้เลือดในกายเธอหยุดไหล อัญญาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวเหมือนสัญชาตญาณเตือนให้หนี แต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเสียงไซเรนรถตำรวจดังขึ้นข้างนอก ทั้งคู่หันไปมองผ่านหน้าต่างพร้อมกันแสงไฟกระพริบสีน้ำเงินแดงวูบวาบ เจ้าหน้าที่กำลังยืนอยู่ริมถนนกั้นเชือกเหลืองตรงตรอกด้านหลังอาคาร หัวใจอัญญาเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอก เธอกับอีธานรีบลงไปยังลานด้านหลังทันที กลิ่นคาวเลือดลอยปะปนกับกลิ่นฝนที่เพิ่งหยุดตก ร่างชายแปลกหน้าถูกคลุมด้วยผ้าขาวตรงพงหญ้าข้างรั้วไม้ รองเท้าหนังของเขาหลุดไปข้างหนึ่งและข้างๆมีคราบเลือดแห้งติดพื้น อัญญารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างจนแทบล้ม เธอจำได้ว่าฝีเท้าคืนนั้นหายไปตรงพงหญ้าเดียวกัน อีธานจับแขนเธอแน่นแล้วกระซิบอย่าแสดงพิรุธ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเดินเข้ามาหาพวกเขาสายตาคมเหมือนมีด เมื่อคืนคุณสองคนอยู่ที่ไหน เธอถามเสียงเรียบ อัญญาลอบกลืนน้ำลายมองหน้าอีธานอย่างสิ้นหวัง เขาตอบทันควัน เราอยู่ในห้องทั้งคืนไม่ได้ยินอะไรเลย ตำรวจหญิงจดบันทึกลงสมุดอย่างช้าๆสายตา ยังคงไม่ละจากใบหน้าพวกเขา อัญญารู้สึกเหมือนถูกมัดด้วยเชือกที่มองไม่เห็น หลังจากนั้นตำรวจปล่อยให้พวกเขากลับขึ้นห้องแต่บรรยากาศหนักอึ้งตามมา อีธานปิดประตูห้องแล้ว หันมาจ้องเธออย่าพูดเรื่องนี้อีก เสียงเขาดังและเด็ดขาดกว่าที่เคยจนทำให้เธอขนลุก อัญญารู้ทันทีว่ากำแพงที่ขวางอยู่ระหว่างพวกเขากลายเป็นเหวลึก คืนนั้นเธอฝันร้ายว่ามีใครบางคนเคาะประตูไม่หยุด ในมือเขามีกุญแจเก่าเล่มนั้น และเลือดหยดลงทีละหยด เธอตื่นขึ้นกลางดึกพร้อมเสียงฝีเท้าในทางเดินจริงๆ เสียงนั้นหยุดหน้าห้องของเธอแล้ว มีเงาดำทาบผ่านช่องประตู เธอกัดฟันแน่นกลั้นเสียงหายใจมือกำกุญแจจนเลือดซึมออกมา เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดเข้ามาเธอเป็นคนต่อไป Part 4 แม่อี Indian Woman S Secret Relationship with Neighbor in Latons Deadly True Crime Documentary เสียงกระซิบเธอเป็นคนต่อไปยังคงก้องอยู่ในหูอัญญา เธอกำกุญแจจนเลือดไหลออกมาเปื้อนฝ่ามือเย็นเฉียบ หัวใจเธอเต้นแรงรัวเหมือนกลองศึกที่ไม่มีวันหยุด เงาดำยังคงทาบผ่านช่องประตูเหมือนปีศาจเฝ้ารอ อัญญาหอบหายใจสั้นๆ เหมือนกำลังจมน้ำในห้วงลึก ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นหนึ่งครั้งช้าๆ และหนักแน่น เธอสะดุ้งจนแทบกรีดร้องแต่รีบเอามือปิดปากตัวเองไว้ เสียงประตูห้องข้างๆ เปิดออกเสียงฝีเท้าอีธานดังแทรกเข้ามา เงาดำหน้าประตูเธอเคลื่อนตัวหายไปทันทีราวกับควัน อัญญารีบถอยหลังพิงผนังน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ไม่นานเสียงเคาะประตูห้องอีธานก็ดังขึ้นแทน เธอกลั้นหายใจฟังเหมือนหัวใจจะระเบิดออกมา มีเสียงพูดคุยเบาๆ แต่จับไม่ได้ว่าเป็นภาษาอะไร แล้วเสียงตะโกนดังลั่นจากห้องอีธานตามมาทันที เสียงข้าวของล้มกระแทกพื้นดังโครมครามไม่หยุด อัญญารีบวิ่งไปกับประตูห้องฟังด้วยความตื่นตระหนก เสียงอีธานร้องว่าอย่าทำแบบนี้ฉันเตือนแล้ว แล้วทุกอย่างก็เงียบลงกระทันหันอย่างน่าสะพรึง เพียงเสียงหยดน้ำจากท่อเก่าในทางเดินดังแทน อัญญาตัดสินใจบิดลูกบิดออกจากห้องเพื่อไปดู ทางเดินมืดสลัวไฟกระพริบเหมือนจะดับทุกเมื่อ ประตูห้องอีธานเปิดแง้มออกเล็กน้อยเหมือนเชื้อเชิญ เธอผลักเข้าไปช้าๆกลิ่นคาวเลือดแรงจนแทบสำลัก พื้นห้องเต็มไปด้วยรอยเลือดลากยาวไปถึงมุมมืด โซฟาล้มตะแคงหนังสือพังเกลื่อนบนพื้นกระดานเก่า อีธานนอนคว่ำอยู่กับพื้นเสื้อยืดดำเปื้อนเลือดแดงฉาน เธอกรีดร้องออกมาแต่เสียงขาดหายเหมือนถูกบีบคอ ทันใดนั้นมีเสียงฝีเท้าหนักก้าวออกมาจากเงามืด อัญญาตัวสั่นราวกับร่างจะถล่มลงตรงนั้น เธอยกกุญแจในมือขึ้นสั่นๆเหมือนจะป้องกันตัว จากเงามืดปรากฏร่างของเจ้าของอพาร์ตเมนต์ชายแก่ ดวงตาเขาแข็งกระด้างเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอไม่ควรยุ่งกับสิ่งที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงเขาเย็นชา อัญญาถอยหลังแต่เท้าสะดุดคราบเลือดล้มลงอย่างแรง เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก้าวเข้ามาใกล้พร้อมมีดสั้นในมือ ใบมีดสะท้อนแสงไฟสลัววาบเข้าตาเธอจนแสบ เขาก้มลงกระซิบข้างหูกุญแจนั้นเปิดสิ่งที่ควรถูกปิดตาย อัญญารู้ทันทีว่ากุญแจเก่าไม่ใช่เพียงเศษเหล็กไร้ค่า มันคือกุญแจที่เชื่อมโยงกับการตายของชายแปลกหน้า และตอนนี้อีธานเองก็กลายเป็นเหยื่อรายต่อไป เธอกรีดร้องสุดเสียงก่อนพุ่งตัวหนีออกจากห้องอย่างสิ้นหวัง เสียงฝีเท้าหนักของชายแก่ไล่ตามมาทางเดินยาว ไฟบนเพดานกระพริบติดๆดับๆเหมือนหัวเราะเยาะการหนีตาย อัญญาวิ่งลงบันไดเหล็กเสียงอีดอาดดังตามทุกก้าว หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอกในทุกวินาที เธอวิ่งไปจนถึงสนามหญ้าด้านหลังที่เต็มไปด้วยโคลนเปียก แสงไฟถนนส่องร่างเธอชัดเจนราวกับเปิดโปงต่อสายตาปีศาจ ทันใดนั้นเธอสะดุดบางสิ่งและล้มกลิ้งลงกับพื้นเปื้อนโคลน เธอเหลือบมองสิ่งที่สะดุดแล้วแทบหยุดหายใจ เป็นรองเท้าหนังอีกข้างของชายแปลกหน้าที่ถูกฆ่า เลือดสดใหม่เปื้อนติดอยู่บนรองเท้าราวกับเพิ่งถูกทิ้งไว้ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วแต่กลับเห็นชายแก่หายไปแล้ว มีเพียงความเงียบเย็นเยือกปกคลุมสนามหญ้าทั้งหมด อัญญากัดฟันแน่นหอบหายใจเหมือนจะขาดใจ เธอยกกุญแจขึ้นมามองอีกครั้งด้วยมือสั่นระริก และทันใดนั้นเองไฟถนนก็ดับพรึบจนมืดสนิท จากความมืดมีเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูเธออีกครั้ง ความจริงทั้งหมดเริ่มที่ห้องของเธอเอง